สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นนะคะ รายการที่จะนำเอาข่าวสารประเด็นที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ พบกันเป็นประจำทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 ค่ะ วันนี้พบกันในวันจันทร์ที่ 22 ธันวาคม 2557 นะคะ ก็เป็นประจำเช่นเคยค่ะ เราก็จะได้นำเสนอข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมคะหลังจากในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเราได้มีการนำเสนอข่าวถึงสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ค่อนข้างจะเย็นลงอย่างต่อเนื่องถึงขั้นหนาวจัดนะคะในช่วงนี้ล่าสุดนักท่องเที่ยวก็ ขึ้นไปชมแม่คะนิ้งที่ยอดดอยอินทนนท์เป็นจำนวนมากนะคะซึ่งยอดดอยอินทนนท์ก็ ทำสถิติค่ะสภาพอากาศนะคะติดลบถึง1องศาเซลเซียสค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อุณหภูมิยอดดอยลดต่ำลงวัดได้ถึง-1องศาเซลเซียสมีน้ำค้างและลมแรงทำให้เกิดเหมยขาบหรือว่าแม่คะนิ้งนะคะบริเวณข้างทางบริเวณยอดดอยค่ะและที่หน้าจุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะคะท่ามกลางนักท่องเที่ยวที่แห่ขึ้นไปบันทึกภาพความสวยงามของธรรมชาติแม่คะนิ้งบนยอดดอยอย่างเนืองแน่นค่ะในช่วงนี้ในขณะที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังบริเวณจุดชมวิวดอยกิ่วลมค่ะอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้อยู่ที่ 10 องศาเซลเซียส ส่วนอุทยานแห่งชาติดอยปุยดอยสุเทพนะคะที่ลานกลางเต็นท์ดอยปุยอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ที่ 11 องศาเซลเซียสค่ะส่วนทางด้านสถานีเกษตรหลวงอ่างขางค่ะอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้อยู่ที่ 4.5 องศาเซลเซียสนะคะในช่วงนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็รายงานว่าภาคเหนือตอนบนจะมีอากาศค่อนข้างหนาว กับมีหมอกในตอนเช้าและหมอกหนาบางพื้นที่ค่ะสำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 0.4 ถึง 11 องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดนะคะอยู่ที่ 27 ถึง 31 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ตัวเมืองนะคะอยู่ที่ 13 ถึง 18 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในช่วง high season นะคะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติต่างก็เฝ้ารอ ที่จะเกิดปรากฏการณ์เหมยขาบหรือว่าแม่คะนิ้งในทุกๆปีในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะคะในช่วงนี้ก็ทำให้นักท่องเที่ยวแห่ขึ้นไปชมแม่คะนิ้งกันเป็นจำนวนมากค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนาอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ของเราค่ะก็ได้มีการแถลงข่าวถึงการเตรียมจัดงานหนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่ 5 นะคะรวมไปถึงเชิญชวนให้กับศิษย์เก่าโรงเรียนแม่แตงทุกท่านนะคะเข้าร่วมงานคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าแม่แตงนะคะภายใต้งานปิ๊กบ้านเฮาศิษย์เก่าแม่แตงครั้งที่ 52 ค่ะ ที่บริเวณสนามกีฬาเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนา นายจรัสชัยยานายกเทศมนตรีเมืองเมืองแกนพัฒนา นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนแม่แตงเปิดเผยว่าทางสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนแม่แตง
ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนแม่แตงครับ นะครับ
จะจัดงานรวมศิษย์เก่าขึ้นในโอกาสครบรอบ
เราได้ จัดงาน
52 ปีของโรงเรียนแม่แตง
ขึ้นนะครับ เป็น
จึงขอเชิญชวนศิษย์เก่าที่จบการศึกษาจากโรงเรียนแม่แตง ร่วมงานปิ๊กบ้านเฮาศิษย์เก่าแม่แตงครั้งที่ 52 เป็นงานสังสรรค์พบปะพูดคุยฉันพี่น้องนะคะ
ชาวนาเอาเนี่ยนะครับเวลาเปิ้นแย่นาแล้ว
ซึ่งงานนี้ก็จะจัดขึ้นในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2558 ที่โรงเรียนแม่แตง
เปิ้นเกี่ยวข้าวแล้วจะมีต่อเฟือง
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
พอมีต่อเฟืองเนี่ย นะครับดินจัดงานนะครับปิ๊กบ้านเฮาศิษย์เก่าแม่แตงครบรอบ 52 ปี
ค่ะทางนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนแม่แตงนะคะ ก็ได้ฝากมาเชิญชวนศิษย์เก่าโรงเรียนแม่แตงไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หรือต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอเชิญชวนมาร่วมงานกันนะคะ ปิ๊กบ้านเฮาศิษย์เก่าแม่แตงครั้งที่ 52 นะคะ ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาค่ะ เราได้มีการนำเสนอข่าวถึงการแถลงข่าวการจัดงานหนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่ 5 ขึ้นนะคะ ซึ่งก็มีการแถลงข่าวโดยนายกเทศมนตรีเมืองเมืองแกนพัฒนาค่ะ เมื่อเช้านี้ค่ะเราได้มีโอกาสนะคะ ทางทีมข่าวได้มีโอกาสเข้าไป ดูพื้นที่ของการจัดงานรวมไปถึงการเตรียมงานต่างๆของทางเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนาด้วยนะคะสำหรับการจัดงานหนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่ 5 ค่ะ
ที่เคารพ
นายจรัสชัยยานายกเทศมนตรีเมืองแกนพัฒนาอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้อง ขอกล่าวคำว่าต้อนรับ
นำคณะร่วมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่บริเวณสนามกีฬากลางเมืองแกนพัฒนา
ทุกท่านเข้าสู่ เมืองแกน ดินแดนประวัติศาสตร์ของล้านนา
โดยกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมจัดงานหนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่
ด้วยความยินดียิ่งครับ วันนี้เรามีคณะผู้บริหาร
5 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ธันวาคม
เรามีท่านสมาชิกสภาท้องถิ่น
2557 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2558 ตลอดการจัดงาน
ก็คือสมาชิกบริหารเทศบาลเราเนี่ย นะครับได้มาต้อนรับ
4 ปีที่ผ่านมาได้ผลตอบรับดี
รวมถึงเจ้าหน้าที่พนักงาน
แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 30,000 คนเข้ามาเที่ยวชมงาน การจัดงานดังกล่าวเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยนำวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนเมืองแกนมาเป็นจุดขายของการจัดงานในครั้งนี้ ทางเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนาพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ และขอต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยทุ่งดอกคำแพร่แล่หรือดอกดาวกระจายนั่นเองค่ะ ดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ การจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อป กาดมั่วครัวแรง ผักผลไม้ราคาถูกนะคะ
เจ้า ทางเข้าทางขวามือข้างหน้านี่จะเป็นทางเข้า
เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอแม่แตง
วัดป่าอรัญญวิเวกนะเจ้า
รวมไปถึงของทางเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนา
ซึ่งมีพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญา
ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เมืองประวัติศาสตร์
โดยมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปี
นะครับเกี่ยวข้องกับล้านนา
และผลพวงที่เกิดขึ้นจะทำให้เศรษฐกิจของอำเภอแม่แตง
เรามีกษัตริย์ที่ครองเมืองเชียงใหม่
ทั้งการท่องเที่ยวและการค้าขายดีตามไปด้วยค่ะ
องค์ที่ 8
ภายในงานนักท่องเที่ยวจะได้พบกับของดีอำเภอแม่แตงไส้อั่วย่างสมุนไพรที่ยาวที่สุดในโลกชมกลองสะบัดชัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะรวมไปถึงรถจักรยานหรือว่ารถถีบที่ใหญ่ที่สุดเช่นเดียวกันค่ะการละเล่นขว้างโหวนะคะรวมไปถึงมีรถรางนำนักท่องเที่ยวชมทุ่งดอกดาวกระจายหรือว่าดอกคำแพร่แล่ซึ่งมี2สายพันธุ์นะคะมีทั้งสีชมพูแล้วก็สีแสดนะคะในช่วงนี้ก็กำลังเบ่งบานอย่างสวยงามพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวงานหนาวนี้ที่เมืองแกนด้วยค่ะรวมไปถึงงานนี้ก็จะมีการแสดงถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนเมืองแกนนะคะนั่นก็คือการใช้ควายไถนานั่นเองค่ะที่ยังปรากฏให้เห็นอยู่พร้อมอนุรักษ์รักษาไว้ให้กับลูกหลานสืบต่อไปนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้น ปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไม่ว่าจะเป็น ของวิถีชีวิตของคนเมืองแกน
ภายในงานมีบริการให้กับทุกท่านได้นั่งวัวล้อนะคะ
เตรียมรองรับ นะครับแล้วก็จะให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัส
ซึ่งคอนเซปต์เขาก็คือนั่งวัวล้อผ่อเมืองแกนนะคะ
กับบรรยากาศดีๆ ที่หนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่ 5 ครับ
ซึ่งงานนี้จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 15 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ขอเชิญนักท่องเที่ยว ทุกท่านนะครับได้มาสัมผัส กับวิถีชีวิตของคนเมืองแกนได้มาสัมผัส กับเรื่องราวต่างๆที่คนเมืองแกนได้เตรียมรองรับให้กับนักท่องเที่ยวครับขอเรียนเชิญครับหนาวนี้ที่เมืองแกนครับวันที่ 25 ถึง 3 มกราคม
ค่ะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานหนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่ 5 ค่ะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ธันวาคม 2557 ไปจนถึงวันที่ 3 มกราคม 2558 นะคะ ซึ่งงานนี้อย่างที่ได้บอกไปค่ะคุณผู้ชมไฮไลท์ของงานก็อยู่ที่กลองสะบัดชัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกไส้อั่วย่างสมุนไพรที่ยาวที่สุดในโลกรวมไปถึงจักรยานนะคะหรือว่ารถถีบนะคะที่ใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีความสวยงามของพืชพันธุ์ไม้นานาชนิดนะคะซึ่งก็รวมไปถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนเมืองแกนค่ะที่จะสื่อออกมาให้กับคุณผู้ชมได้เห็นถึงวัฒนธรรมเอกลักษณ์ของการเป็นเมืองแกนรวมไปถึงเอกลักษณ์ของอำเภอแม่แตงด้วยนะคะยังไงก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานนี้อย่าพลาดรับรองไปงานนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะรวมไปถึงเชิญชวนศิษย์เก่าแม่แตงโรงเรียนแม่แตงทุกท่านนะคะร่วมงานปิ๊กบ้านเฮาศิษย์เก่าแม่แตงในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2558 ด้วยค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในรอบวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารได้เป็นประจำทุกวันผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ค่ะและหากพลาดการติดตามรับชมสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง facebook.com/lc เชียงใหม่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ